ข้างๆแล้วพอเราถวายเสร็จแล้วเขาก็ให้โยมพ่อโยมแม่ลงมาเหมือนเดิมนั่นแหละนะ อ่าพร้อมแล้วอ๋อยังยังยังรอสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอห้องสดรอช่องภาพ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพอดีท่านมีอยู่สองรูป ช่วงนี้ก็ถ่ายภาพครอบครัวก่อนก็ได้นะ เราชุดที่สองนี้เราตั้งเป็นเป็นอันหน้ากระดานก็ได้นะ อ่าเป็นหน้ากระดาน
ปวีขึ้นมาหน้า
เป็นหน้ากระดานยาวเลย
เรียงเรียงแถวหน้ากระดาน
เออเป็นหน้ากระดานเลยมันได้จะได้ดูเต็มเต็มอ่าโยมพ่อโยมแม่ก็ยืนประกบข้างอ่านาคลูกชายอ่าประกบข้างนาคลูกชายอ่าเราก็จะเดินไปเป็น เป็นหน้ากระดานแบบนี้ใช่ พร้อมแล้วก็ขอสัญญาณด้วยนะครับ หลวงพี่แซน ถ้าพร้อมแล้วก็โอเค อ่าเชิญพร้อมแล้ว เริ่มเดินได้เลยนะอธิษฐานจิตไป นะ
อ๋อนั่นผมเปิดได้ อ่าเดี๋ยว เราเราไม่ไม่ไม่ถ้าไปลองเปิดดูดิเพราะว่ามัน เดี๋ยวงวดหน้าถ้าเวลาเพลงเนี่ยเราต้องไม่คิดเปิดเพลงเขาเครื่องเนี่ยมันมันไปตีกัน อ่าไมค์ท่านเดียวมันไปตีกับเสียงเพลงผม อ่าเดี๋ยววันหลังนะวันงวดหน้าเอาเอาเครื่องเล็กแหละมาไว้เปิดเพลงโดยตรงเลย มันเสียงไม่แหลมนี่ห้าคนเราเสร็จแล้วเนาะอันนี้มันไม่มันไม่ซอฟไงมันมันผ้าไปหมดเลย ไอ้นี่มาบอกมันจะรู้ไงว่าเสียงนี่มาเพลงฟ้านะ ทีมงาน live สดนะครับรบกวนช่วยเปิดเพลง พุทธังสรณังช้าๆเบาๆหน่อยนะครับเพื่อเป็นบรรยากาศ อันอบอุ่นนะครับและเป็นมิตรภาพ นะครับบรรยากาศแห่งความปิติยินดีของคุณพ่อคุณแม่ นะครับตอนนี้ว่าที่พระใหม่ทั้งเก้าท่านนะครับกำลังกำลังเดินรอบพระอุโบสถนะครับ นะครับการเดินรอบพระอุโบสถนะเพื่อเป็นการถวายความเคารพนะครับพระรัตนตรัย นะครับอันประกอบด้วยคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ นะครับสำหรับการโปรยทานนะครับ ความหมายของการโปรยทาน ก็คือนะพระสงฆ์ที่จะทำการ บรรพชาอุปสมบทนะครับก็สละทรัพย์สินทุกอย่างนะครับไม่เอาติดตัวมาละ นะเราจะเดินสายทางธรรม นะครับเหรียญโปรยทานนะครับที่นาคโปรย ท่าน ได้เก็บไว้กับตัวเองนะครับไว้กับบ้านก็จะเป็นสิริมงคล นะครับตอนนี้รอบที่หนึ่ง นาค ทั้งเก้าท่านนะครับพร้อมทั้งคุณพ่อคุณแม่ นะครับเดินรอบพระอุโบสถในรอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ครับแถวที่หนึ่งนะครับได้แก่นาคพุทธิพร นาคจุนหงแซมมี่หุย และว่าที่นาคร้อยตีชัยโชคคำเขียว นะครับริ้วขบวนที่สอง นะครับ ได้แก่ ด็อกเตอร์กิติกันทพงศ์ นะครับด็อกเตอร์กิติกันตพงศ์นะครับนาคปวีอินทรสุขนะครับนาคพงศธร ริ้วขบวนที่สามนะครับประกอบด้วยพระนาคพิชยะ นะครับนาคพัชรพงศ์และนาครัชรัตน์ นะครับเพื่อนๆญาติพี่น้องนะครับก็เดินตามหลังขบวนก็ได้นะครับ เดินตามเพื่อเป็นสิริมงคลกับพระนาค นะครับเป็นสิริมงคลกับตัวเองของท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในภาคเช้าวันนี้ ยาวไปถึงการบรรพชาอุปสมบทในภาคบ่ายเลยนะครับ
อ่าตอนนี้ก็รอบที่สองนะเหลืออีกหนึ่งรอบนะ เราจะทำการทักษิณารอบอุโบสถนะญาติโยมรอบสุดท้ายแล้วนะใครจะร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคทั้งเก้าอาจจะร่วมเดินทักษิณาเป็นรอบสุดท้ายด้วยก็เจริญพรนะนี่ได้เลย วันนี้เป็นวันพิเศษแห่งครอบครัวเป็นวันพิเศษแห่ง บุตรหลานของท่านนะที่ทำการขอขมาลากรรมเข้าอุปบรรพชาอุปสมบทในวันนี้ สังเกตสีหน้าแต่ละคนที่มาร่วมบุญนะยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้ รอบสุดท้ายแล้วนะรอบนี้ ใครจะเดินรอบอุโบสถเพื่อเป็น บุญกุศลกับพ่อนาคที่เรามาร่วมในวันนี้ก็เชิญได้เลยนะรอบสุดท้ายแล้วนะ หลังจากนั้นรอบสุดท้ายนี้ก็ ท่านใดจะโปรยทานก็เรียนเชิญได้เลยเห็นว่ามีฉลากมีฉลาก บ้านพร้อมที่ดิน <laughs> ใครจับได้ก็ไปแลกฉลากกับพ่อนาค ฉลากในนั้นก็คือบวชเป็นเพื่อนพ่อนาคนะใครได้ได้บวชเป็นเพื่อนพ่อนาคด้วย <laughs> เชิญรอบสุดท้ายแล้ว